นี่ตะวันกำลังรับขอบฟ้านะทุกท่านเนาะ
สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สำนักสงฆ์ภูถ้ำบิ้งนะคะ บิ้งก็คือค้างคาวตัวเล็กๆนะคะ ตอนนี้เราจะไปอีกจุดหนึ่งของ สำนักสงฆ์นะคะ เรา พระอาจารย์ท่านบอกว่า ขับรถมาประมาณ100 เมตรนะคะ แล้วจอดแล้วเดินขึ้นไปดูลาน วิวสวยมากเลย เห็นวิวทางขุมคำว่างั้นอย่างสวยนะคะ ยิ่งหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวมานี่ท่านบอกว่าโอ้โหวิวสุดยอดจริงๆนะคะ ก็อยากให้ FC อยากให้คนเข้ามาดูคลิป คุณครูรัตน์นะคะ ได้ชมอะไรที่ ไม่เคยเห็นนะคะ ก็ครูรัตน์ก็ถ่าย
ใช่เหรอ
ให้ชมแล้วตรงนี้นะคะ
นี่เหรอเดินขึ้นนี่เหรอ
ค่ะตรง ใช่เขาบอกว่า พ้นเนินพอดีเขาว่าอย่างนี้
นี่ใช่ไหม
ใช่ ก็ถอย
แล้วถอยหาที่จอดแล้วเดิน
ใช่ โอเคนะคะ
ที่กระบุ
แล้วเราก็จะเดินเดี๋ยว
เอาคุณรัดลงก่อนไปดูว่ามัน
จะลงก่อนนะคะ ก็ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นเขาที่เราจะไปชมวิวกันนะคะ ตอนนี้ก็ถอยรถก่อนค่ะรถหาที่จอดก่อนค่ะ แอบซ้ายแอบซ้าย หักขวาหักขวา นี่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิวสวยๆอีกที่หนึ่งนะคะ บริเวณรอบวัดรอบสำนักสงฆ์ภูถ้ำบิ้งนะคะ อย่าลืมนะคะคำว่าบิ้งก็คือค้างคาวตัวเล็กๆนะคะ ภาษาอีสานเรียกบิ้งนะคะ ตัวเล็กๆ ตรงนี้บริเวณรอบเขานะคะ รถ คุณครูรัฐไม่สามารถจะขึ้นได้ ถึงบอกว่าอยากได้ Fortuner ให้กำลังใจคุณครูรัฐด้วยนะคะ Fortuner อย่างเดียวจะพา ขึ้นเขา ชมวิวสวยๆมาฝาก FC ฝากคนที่เข้ามาเห็นคลิปคุณครูรัฐนะคะ ทุกท่านผู้ทำบิ่งคุณครูรัฐก็ทำบุญกับท่านไปเรียบร้อยแล้วขออนุญาตท่านเรียบร้อยแล้วว่า ขอถ่ายนะคะ ท่านก็อนุญาตคุณครูรัฐถึงได้ถ่ายนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้หาที่จอดรถให้เรียบร้อยแล้วคุณครูรัฐก็จะพาเดินขึ้นไปบนเขาไปชมวิวนะคะ ไปชมวิวบนเขาไม่ได้ชมเรานะคะ เขานี่สวยจริงๆ เราอาจจะไม่สวย แต่เราจะ
นี่มาดูตรงนี้ให้หน่อย
พาชมเขานะคะ
กลัวมันลงไปนู่นเลย
ค่ะ เอาแค่นั้นก็ได้ละมั้งเขา
ไม่ให้รถเข้าไปได้ไงเกิดมีรถมา
ไปได้นี่ไปได้ ระวังเด้อกิ้งกือ
ไม่ดูให้หน่อยนั่น
จ้ะถอยมานิดนึง อันนี้กิ้งกือเดี๋ยวจะเหยียบกิ้งกือไปโน่น เอาอ่ะยาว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 พอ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 หักมุม โอเคจอดรถเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ได้เวลาขึ้นเขาแล้ว นะคะ เรา
ตรงนี้ใช่ไหมคุยกับเด็กเมื่อกี้
ใช่ใช่
นี่ทางขึ้นใช่ไหม
มีทางขึ้นใช่
คุณรัฐเดิน
เขาบอกว่าพ้นโนนตรงนั้นมาก็
ใช่
ถึงตรงนี้เราก็จะ ขึ้นเขานะคะตามคุณครูรัฐมาเลยค่ะ
อันนี้เป็นทางขึ้นเขาเนาะ
เขาแบบ
เป็นเนินใช่ไหมที่อาจารย์บอกจะมีลาน หินด้านบน
ลานเท่ากับลานฟุตบอลว่า
เท่าสนามฟุตบอล
ใช่ ตอนนี้อากาศเย็น มันเป็นเวลา 17 นาฬิกาแล้วเราต้องรีบ
ต้องรีบเอาเดินเร็วๆหน่อย
ขึ้น ใช่ เดี๋ยวหมูป่าจะออกมา
เอ้าเหรอมีหมูป่าด้วย <laughs> แล้วจะมืดก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวจะมืดก่อนกุญแจเอามากุญแจเดี๋ยวสงไทยทุกอย่าง
เจอลานแล้วครับเดินขึ้นมาแค่นิดเดียวเอง
โอ้โห
เจอลานแล้วนะครับอาจารย์บอกว่า <laughs> มากางเต็นท์ได้แต่ว่าจะไม่มีร้านขายของนะ <laughs> มีแต่ลานจริงๆ
เตรียมมา เอง วันนี้คุณครูรัฐจะพาขึ้นเขา เราขึ้นเรามานานแล้วเราขึ้นเขาดูสิ ออกกำลังกายหน่อยนี่
ไปตรงไหนมั่งล่ะที่เด็กบอกเดินขึ้นไปเรื่อยๆบอก
ตรงนี้แหละ ไม่ตรงนี้แหละ
ไม่มันมี อีกลานไม่ใช่เหรอเดินไปอีกไหม
นี่แหละลานนี้แหละ
เอาที่ว่าเห็นวิวนั่น
นี่เลยก็ดูสิเนี่ยวิวไหมล่ะ
ไหนอ่ะ <laughs> น่าจะเดินขึ้นไปได้อีกนั่นมีทางเดินไปอยู่
นี่แหละ เดินขึ้นไปอยู่แต่จะไม่เดิน
จะรออยู่นี่บ่
ไม่รู้สินี่เลย วิวขนาดไหนนี่ เห็นไหม
อันนี้เป็นลานหินเนาะทุกท่าน <laughs> นั่นมันมีทางเดินขึ้นไปอีกจะมีอีกลานหนึ่ง เห็นไหมครูรัฐขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาสิ ก็จะเห็นวัด อะไรนะ วัดขุม
โอ้ วัดคุ้ม
เงินโอ้ยภูเขาเงิน
ภูเขาเงินวัดภูเขาเงินเราถ่ายแล้ว
อยู่ไกลๆครับ
เห็นไหมเนี่ยซูมไอ้นี้หน่อยนี่
เดี๋ยวจะซูมให้ดูวัดภู
ตรงนี้เลยเห็นเลย
เขาเงิน
อันนั้นมีต้นไม้บังเปิดมานี่ นี่ นี่ ตรงอยู่ตรงนี้
เห็นนี้ได้ยังไง เนี่ยซูมเห็นวัดภูเขาเงินเลย
นิ่งนี่ ภูเขาเงินเราก็ไปถ่าย
ไปถ่ายมาแล้ว
ให้ชมแล้วเนาะดูสิ วิวสวยมากเลย
ภูเขาเงินหรือขุมคำขุมคำสิอาจารย์บอกวัดขุมคำนะ
ใช่ไหม
วัดขุมคำ เนาะเป็น พอขึ้นบนเขามันก็จะเต็มไปด้วยเขาเนาะแปลกไหม
เอา จะเต็มไปด้วยเราได้ยังไงก็มาบนเขาก็ต้องเห็น
จะมา พระอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้าเลยดีมากเลย <laughs> วิวดีเลย
อันนี้ คือเรามายืนอยู่ตรงที่ อีกจุดหนึ่งของสำนักสงฆ์ภูถ้ำบิ้งเนาะ
ภูถ้ำบิ้งใช่
ใช่แล้วก็ ขึ้นมายืน
นะบนยอด
อ ยู่บนยอดไม่ยอดเท่าไหร่
ต้นหนึ่งไม่ยอดเท่าไหร่
มีทางขึ้นอีก
อาจจะขึ้นไปอีกเนาะให้ครูรัฐเดินไปรอที่รถเลยก็ได้เดินลงไปจะได้ถ่ายว่าคุณเดินมาแบบไหน
เดินมาแบบไหนก็จะลงไปแบบนั้น
ไปรอเจอที่รถเลยนะ
จ้ะ อุ้ยแต่
ระวังระวัง หันหน้ามาด้วย
เย้
<laughs> ครูรัฐจะเดินไป
คิดดูก็แล้วกันว่าครูรัฐอายุเกือบ60 ปีแล้วต้องปีนขึ้นมาบนเขาเพื่อจะได้วิวสวยๆฝาก FC ไงคะ ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะเมื่อกี้ทำบุญไปแล้วขอพรแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปอีกนะครับอาจารย์บอกว่ามีอยู่2ลานนี่เป็นลานแรกที่เราเจอเนาะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปอีก ล็อกหนึ่ง จะเดินอย่างรวดเร็วเพราะมันจะมืดแล้ว รอตรงนั้นก็ได้ ครูรัฐจะรออยู่ตรงนั้น ตรงนั้นเห็นครูรัฐไหมครับ <laughs> ขึ้นมาตะวันลับขอบฟ้า นะครับมีทางเดินขึ้นไป จะเดินอย่างรวดเร็วครับจะมืดแล้ว ภูถ้ำบิ้งนะครับตรงนี้เรียกว่าภูถ้ำบิ้ง โอ้ทุกท่านเป็นลานขนาดใหญ่เหมือนที่อาจารย์บอกจริงๆเลยทุกท่าน เหมาะมากสำหรับ ชาว ขากางเต็นท์ทั้งหลายแหล่เนาะ นี่มากางเต็นท์ได้เลยอาจารย์ว่า นะทุกท่าน โอ้ทุกท่าน ลานกว้างเลย <laughs> คงไม่เดินไปสุดแหละ มันกว้างมาก กางเต็นท์ ตั้งแคมป์ได้เลยแต่ไม่อาหารต้องหามาเองนะทุกท่าน อาหารต้องหามาเอง วิวได้นะครับวิวได้ ดู นี่วิวได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู รอบๆนะเดินไปอีกไกลเลยกว้างมากเลยครับลานนี้ นะครับเหมาะสำหรับพวก นักปั่น นักท่องไพนะครับมากางเต็นท์ได้ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู รอบๆนะครับทุกท่านช้าๆเลย ลานหินภูถ้ำบิ้งนะทุกท่าน โอ้โหถ้าเป็น หน้าหนาวเนี่ยจะเยี่ยมมากเลยนะเนี่ย ครับตรงนี้เรียกว่าภูถ้ำบิ้งภูอีกลูกหนึ่งไม่รู้ภูอะไรเหมือนกันด้านหน้าเรายังไม่ได้ไปเนาะถ้ามันมีทางขึ้นเราก็จะไปอยู่เนาะทุกท่าน ให้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ตะวันกำลังรับขอบฟ้านะทุกท่านเนาะ วันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมหนึ่ง ก็วิวดีเหมือนกันครับเป็นลาน หินที่อยู่ใกล้กัน เป็นผืนเดียวกันนั่นแหละทุกท่าน ก็วิวดีวิวดีนะครับได้เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวขาลงด้วยนะครับเมื่อกี้ขาขึ้นเนาะ วิวขาลงด้วย ลงจากลานหินด้านบนนะครับ ครูรัฐรออยู่นู่น ไม่เดินไปด้วย เดินไม่ไหวลายนั้น บอก ไม่ไหวปีนภูไม่ไหวนะครับ ครับ เหมาะมากเลยสำหรับนักเดินป่าชอบกางเต็นท์นี่เหมาะจริงๆนะ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีนะครับทุกท่านต้องเตรียมมาเองเนาะ ลานกว้างมากข้างบนที่ขึ้นไปดูเมื่อกี้นะครับ กว้างประมาณสัก 2-3 สนามฟุตบอลนั่นแหละนะ